ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
สองทุ่มธนาคารใหญ่ในเมืองนะครับ
ทีเดียวเขาจะทำมาไม่รอด
airdrop ตกเล่นเลยนะจะได้ไม่เสียเวลาหนึ่ง
อย่าไม่เอาเอาเอาไฟเอาไฟปกติก่อนนะอย่าเพิ่งใช้อารมณ์
เออ
เดี๋ยวจะใช้อารมณ์จนแบบลืมหมด
อย่าหลุดบัฟนะอย่าอย่าหลุดบัฟนะอย่าหลุดบัฟนะ
โฟกัสก่อนไว้ให้กลืนเว้ย
ใช่ใช่ใช่อย่าเพิ่งใช้อารมณ์
พ่อยังมีชีวิตอยู่ไหม
ตังกวยจะโดนดึงอีกไหมเนี่ย
โฟกัสแค่แค่กลืนอ่ะกลืนแล้วมึงจะแบบยั่วยวนแค่ไหนก็ปล่อย
ผมผมหันจอมาไอ้เหี้ยโดนอีโมเลยหันแบบจะเอ๊ะอย่างเงี้ยกำลังวิ่งไปนู่นแล้ว
มามาโฟกัสหนึ่งนาทีเว้ยพุ่งได้เลยมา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 
ไอ้มันต้องรอวงโมก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอันนี้คุยคุยกันหมดแล้วว่า airdrop ตกเล่นได้เลย
ไอ้เนี่ยไม่เนี่ยไม่ไม่ค่อยมา
มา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 
โอเวอร์เป็นพยานได้ถ้ามันจะแจ้งโอเวอร์เป็นพยานได้
เมมนะเมมนะ
พยายามเล่นด้วยกันได้เยอะ
บ้าบ้า
ถ้าเราไม่ชนะเราก็แพ้โอเคไหม
พูดทำคุยเลยสัตว์
เฮ้ยใจเย็นครับใจ
เฮ้ยมาเต็มบทเลยวะเนี่ยคนเยอะจัดอ่ะ
เต็มบทเต็มบทเต็มบท
มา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 
เอามันก่อนเลยปะล่ะ
เออมามาโฟกัสมาชน
เวลาเดี๋ยวเวลา
มายี่สิบวิยี่สิบวิมา
ชุบโซนเดียวกันนะพุ่งทะลุไปชุบเลยก็ได้ไอ
น้อยกว่าปะ
อันเดียวอ่ะ
ดันมาหน้าหน่อยดันมาหน้าหน่อยดันมาหน้าหน่อย
เฮ้ยไปชุบไปชุบบ้านมันเลยนะไปชุบท่อบ้านมันน่ะบนน่ะ
ใครไปไกลยังอะ
อย่ามืออย่ามืออย่ามือจะเริ่มแล้ว
ข้างหลังดันมาหน่อยข้างหลังอ่ะ
ยาก
แล้วข้างหลังดันหน่อยเร็ว
ไปไป
เป็น
อย่าวนอย่าวน
เป็นไรชอบวนขวากันวะไอ้เหี้ย
ตายไม้ตาย เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อน
เพื่อนปิดตัวชุบด้วยปิดตัวชุบด้วยเคส
ปิดชุบด้วยปิดชุบด้วย
ไปชุบเลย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 
เฮ้ยปิดตัวชุบด้วยเคสปิดตัวชุบดิ
แล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
ตาย
เราตายที่กองนะเราตายที่กองไปเอาดูที่กองหน่อยที่กองหน่อย
ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วหมดแก๊ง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  ชิว
เฮ้ยเบิร์นหน่อยเบิร์นหน่อยเบิร์นหน่อยตัวไม้อ่ะ
ไหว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 
ชิวไหวชิวเคส
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตาย
เพื่อนหน่อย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 
ชิวเลย
อะไรเพื่อนอีกอะไรเพื่อนอีก
อะไรเงียบดิมึงกลัวอะไร
เฮ้ยชูเพื่อนดิชูเพื่อนอีกชูเพื่อนอีกดิเฮ้ยเอาไม้ดิเอาไม้ตายดิเอาไม้ตายดิตัวไม้อะตัวไม้เอาดิ
ชิวนะเชลเชล
ปิดตัวชุบด้วย
เฮ้ยชูเพื่อนดิเพื่อนตายท่ออ่ะเพื่อนตายท่อคนนึงอ่ะ
ตาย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 
ไหวจัดไหวจัดไหวจัด
มากไหวมากชิวมาก
ไหวจัดเลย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 
อีโมบอส
ไอ้สวย
ข้างบนเยอะจัดข้างบนเยอะจัดเลย
ไอ้ชูเพื่อนดิ
ทีไม่หน่อย
เชลเชลแล้ว
ไปเล่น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 เอาไม้ก่อนเนี่ยลุมไม้ก่อนช่วยช่วยพี่เลี้ยวลุมไม้ก่อนช่วยพี่เลี้ยวลุมไม้ก่อน
ได้พี่ได้ได้ได้
เป็นชุบหน่อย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 
เพื่อนได้ชุบเพื่อนได้ปิดชุบได้ปิดด้วยครับผม
เพื่อนดีเพื่อนดีเพื่อนดี
เป็นเมียเด่นน้องเป็นเมียเลี้ยว
เอาลายชุบเพื่อน
มึงก็ค่อยเบิร์นมึงก็ค่อยเบิร์น
เพื่อนให้หมดนะชุบเพื่อนให้หมดนะชุบเพื่อนให้หมดนะ
ตายอีกครับพี่
เร็วเร็วเร็วหยิบอีโมจิดิ
ครับตายครับตายครับ
ตาย
เฮบูทเฮบูทมามามา
ทีบเอาทีบเอามึงทีบอัน
เดี๋ยวทีมให้ทีมให้ยืนยืน
คนสองคนเองจะหมดแกงแล้วจะหมดแกงแล้ว
อีโมจิ
แล้วใจเย็น
แกงแล้วจะหมดแกงแล้ว
จะหมดแกงแล้วใจเย็น
เพื่อนอีโมจิหน่อยเพื่อนเนี่ยตัวมันตัวมันเนี่ยตัวมัน
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นจะหมดแกงแล้ว
ตัวเองเนี่ยโห
เอ๊ะ
แทงไปแทงไปแทงไป
เอาเพื่อนเก็บเพื่อนมาให้หมดนะ
ไปเลยข้างในเลยข้างในเลย
เข้ามาข้างในเข้ามา
ไม่ไม่ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ
ใจเย็นเย็นใจเย็น
ไปเบิร์ดดิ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 หน่อย
ไม่ไม่ต้องไปเยอะไม่ต้องไปเยอะโฟกัสพอค่อยๆมึงมาโซนหน้าๆเนี่ยพอ
มีดไปเลยใครเล่นมีดมาอ่ะ
นั่นไงไปแล้วสบาย
เฮียใครปั๊ม
อ้าวใครเป็นอะไรตาย
พี่ผมไม่บีบกูหกสิบ
ตายเอ้ย
เพื่อนเราตาย
หยิบเพื่อนมาหยิบเพื่อนมาหยิบเพื่อนมาใจเย็นใจรีรีรี
มันปรับเหรอ
รีรีมูดฟิลก่อนแป๊บนึง
เจ็บคอ
ใครครับมายัง
เดี๋ยวแป๊บครับกำลังกำลังชุบ
มามามา
แป๊บแป๊บแป๊บ
เพื่อนอยู่เขาช่วยเพื่อนอยู่รอก่อน
เอาเลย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 
ยังบวกเลยยังบวกเลย
ครับพี่
มามา
พี่
ว่าเล่นกันโอเวอร์
มีดบอสนะมีดบอส
ช่วยเพื่อนหน่อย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 ช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยเพื่อนตายช่วยเพื่อนหน่อย
โอ้ผมอยู่ผมอยู่ได้สามสี่ตัวเมื่อกี้
เคช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนนอน
เฮ้ยมึงชูเพื่อนหน่อยโอเวอร์โอเวอร์มึงชูเพื่อนหน่อยเพื่อนนอนตายเยอะ
เพื่อนตายเยอะช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเคช่วย
เฮ้ยเพื่อนในวอลเพื่อนในวอลช่วยด้วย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 
ช่วยหน่อย
จุดแคนเซิล
ช่วยหน่อย
อะไรเขาเล่นเขาเล่น
พี่หม่องชุบเขาใช่ไหม
ยังยังเหลือนะยังเหลือ
ระวังระวังระวังเฮ้ยพี่ชุบเล่นกลางกล่องอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องลุมได้ไหมเหลือ
เขาเล่นเขาเล่นเขาเล่นออกออกมาแบบนัดกันเล่นนะนัดกัน
มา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 เบิร์ดเบิร์ด
นี่นี่นี่อยู่ตรงกลางกล่อง
สวยสวยคนนึงคนนึงอย่านัวอย่านัวดูดีๆมองดี
ตายแล้วตายแล้ว
เลี้ยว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 อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อเลี้ยวอ๋ออ๋อเลย
ไปไปธนาคารเลยใช่ไหม
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน yeah.